ก็สวัสดีนะครับผม กลับมาอีกครั้งนะกับเกมซีรีส์ยอดฮิตในตำนานระดับโลกที่ทุกๆคนรอคอยก็ได้เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ฮะแบบ grand opening โปรโมทอย่างดูเดือดพรีเซนเตอร์อย่างดุดันสำหรับเกม Cabal Mobile Version Infinite Combo ฮะผมจะใส่อารมณ์ทำไมวะเนี่ยและแน่นอนนะเขาอุตส่าห์โปรโมทขนาดนี้ผมไม่เล่นก็จะไม่ได้นะแต่ก็ถ้าจะให้ผมเล่นคอนเทนต์แบบเทพๆของโหดๆก็อาจจะเติมสู้เพื่อนๆสตรีมเมอร์ท่านอื่นๆไม่ได้หรอกเพราะว่าเป็นคนจนนะสำหรับช่องผมเนี่ยมันเกิดมาด้วยการเป็นสายฟรีซีรีส์นี้ก็เลยกลับมาฮะวิถีสายฟรี อี พี แรกคลิปนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะฮะตอนที่ผมอัดคลิปนี้ก็เกมเพิ่งเปิดไป สองสาม วันนะแล้วก็ชุดเช่าก็ใกล้จะหมดละคือในคลิปนี้ก็จะเป็นการอธิบายสำหรับคนที่คิดจะเล่นสายฟรีนะฮะว่าควรเตรียมพร้อมยังไงเตรียมตัวยังไง เพื่อให้มันอยู่รอดได้นะเอาจริงๆก็ในเวอร์ชันนี้เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากมายแล้วก็เยอะพอสมควรนะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายไอเทมหรือว่าระบบเกมที่มีการพัฒนาไปให้มันเป็นมือถือแบบเต็มรูปแบบนะเกม Cabal Mobile ทุกวันนี้ก็จะกลายเป็นเกม Cabal Autobot นะระบบ auto คือสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เกม Cabal เคยมีมาเลยคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางสายฟรีเนาะก็จะแนะแนวทางแบบที่ผมวางรถแบบไว้นะก็มันเป็นสไตล์การเล่นของผมนะครับผมมันไม่มีถูกไม่มีผิดหรอกอันนี้ก็เผื่อเป็นแนวทางเพื่อนๆที่จะที่เคยเจ็บปวดจากเซิร์ฟเก่าแล้วก็ต้องการลงทุนไม่เยอะเหมือนแต่ก่อนละสำหรับคอนเทนต์ของผมเนี่ยก็คือศูนย์บาทฮะไม่เติมสักกระแดงเดียวแน่นอนนะผมก็ต้องวางรถแบบของผมไว้ฮะว่ามันจะไปในทิศทางไหนของจะทำในทิศทางไหนแล้วก็ตัวละครที่เล่นเนี่ยจะเป็นอาชีพอะไรฮะซึ่งถ้าให้เปรียบเทียบว่าสายฟรีควรจะเล่นอาชีพอะไรฮะนี่คือคำถามยอดฮิตที่ผมเจอมาในตอนที่ผม live stream นะว่าสายฟรีควรเล่นอาชีพอะไรดีฮะก็ถ้าให้พูดกันตรงๆก็หนีไม่พ้น Force Gunner นะคือ Force Gun เนี่ยคือโนหนึ่งนะสำหรับเวอร์ชันนี้นะแต่ว่าก็ถ้าจะเล่นสายฟรีแบบไม่เติมแบบผม Force Gun มันก็จะใช้เวลาในการลงของค่อนข้างนานนะเพราะว่าตัว Force Gun เองมันเป็นตัวบางแต่ว่าณที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยอีกประมาณไม่กี่วันเนี่ยก็จะ patch หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเข้ามาฮะ Force Gun ก็น่าจะเกิดกันหลายตัวเลยกันเลยทีเดียวเชียวเพราะว่า Battle Mode สามก็จะมาด้วยส่วนอาชีพที่ไล่ลองลงมาก็จะเป็นอันดับหนึ่งก็เป็น Force Gun นะอันดับสองก็จะเป็นพวกตระกูลเกราะหนักฮะไม่ว่าจะเป็น Gladiator Force Shield หรือว่า War นะหลักๆคนนิยมเล่นน่าจะเป็น Gladiator นะแล้วก็ Force Shield ฮะดาบโล่นั่นเองและอีกตัวหนึ่งลองมาท้ายสุดนะของเบอร์สายฟรีนั่นก็คือ Blader ฮะซึ่งผมเลือกเล่น Blader มันก็มีเหตุผลในตัวของมันนะเพราะว่าไอ้สามตัวข้างหน้าเนี่ยที่ผม พูดมาเนี่ยผมเคยเล่นมาหมดแล้วไงแล้วมันเบื่อที่จะเล่นนะเล่นแต่อาชีพเดิมๆส่วนการดีเตอร์เนี่ยผมไม่ชอบนะก็การวางแผนของผมก็คือผมก็จะไม่ลงของเยอะเท่าไหร่นะเพราะว่าเราเป็นสายฟรีก็จะค่อยๆฟาร์มนะเพราะว่าในเวอร์ชันนี้เนี่ยเราสามารถหา gem ได้ง่ายฮะได้ได้ง่ายแต่ว่าอาจจะแล้วแต่ดวงบางทีก็แล้วแต่ดวงบางทีก็แล้วแต่เวรแต่กรรมด้วยแหละซึ่ง อี พี นี้เนี่ยผมก็จะทำการหา gem เพื่อเติมพรีเมียมเนาะเพราะว่าสิ่งที่สำคัญสำหรับสายฟรีควรจะมีพรีเมียมนะเพื่อให้มีสล็อตขายของให้มากที่สุดนะแล้วก็ลดเปอร์เซ็นต์ภาษีใน Agent Shop ฮะหรือว่าฝากขายนั่นเองตอนที่อัดคลิปเนี่ยทางเซิร์ฟก็แจกบัตรดันมาอย่างโอ้โหได้ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ดันนะก็ลงผมลงไปนี่ฮะเขาแจกบัตรดันมาเยอะแล้วผมก็ลงไปก็ขายเพชรขายขยะอะไรไปก็ได้ประมาณประมาณก็มา สองหมื่น gem ครับคือในพรีเมียมเนี่ยณตอนนี้เนี่ยโปรโมชั่นหน้าเว็บเขาเนี่ยมีขายสามเก้าเก้าเนาะสามเก้าเก้าคือได้มา ยกชุดเลยนะทั้ง เมี่ยมทองและเมี่ยมเงินนะอันนี้เรียกกันแบบง่ายๆเลยเนาะเมี่ยมทองก็จะเป็นเมี่ยมที่ทำให้เราทำให้เราเพิ่ม อี พี Skill แล้วก็ warp quest ไวขึ้นสิ่งที่สำคัญที่ผมอยากได้ก็คือเออเรื่องภาษีแล้วก็เพิ่มโบนัสสล็อตในฝากขายมาอีกสิบสองสล็อตมันก็จะรวมกับอันเก่าเป็นสิบห้าฮะซึ่งมันสำคัญสำหรับสายฟรีที่ต้องมีก่อนเราต้องการ อย่าให้ Agent Shop ของเราเนี่ยว่างฮะต้องลงวางเรื่อยๆฮะเพราะว่า Agent Shop หรือว่าฝากขายเนี่ยมันเปลี่ยนระบบใหม่ฮะต่อให้มันเป็น gem ก็ก็จริงฮะ แต่ว่าเวลาเราจะฝากขายเนี่ยเอากดผิดเอาเวียนเลยเวลาเราฝากขายเนี่ยก็จะมันใช้เวลาในการโชว์โชว์หน้าหน้าฝากขายจริงฮะใช้เวลาในการโชว์นานพอสมควรนะก็เดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะนี่ฮะ ปุ๊บก็ให้ เนี่ย มันก็จะใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะที่จะโชว์ในหน้าตลาด ก็วางไปปุ๊บเขาให้เงื่อนไขการเล่นสายฟรีเนี่ยหนึ่งเลยฮะต้องมีความอดทนนะสองต้องมีความขยันสามต้องตามกิจกรรมของเกมนะเพราะว่าเราต้องต้องพึ่งกิจกรรมให้มากที่สุดนะอย่าง login daily ก่อนที่เซิร์ฟจะเปิดเนี่ยผมก็ login ก็เกือบหมดนะขาดแค่วันขาดแค่วันขาดแค่สองวันสุดท้ายนะก็ไม่ได้มอเตอร์ไซค์ก็เสียดายเหมือนกันนะแต่ก็ได้แหวนได้กำไรมาก็โอเคอยู่แล้วก็สายฟรีเนี่ยถ้าใครเล่นคอมหรือว่ามีมือถือหลายเครื่องก็แนะนำให้เปิดสองจอสามจอได้เลยนะเพื่อให้มันปั๊มปั๊ม M หรือว่าปั๊ม gem ไปเรื่อยๆฮะก็ฟาร์มดันขายก็ยังไงก็ขายได้ฮะฟาร์มดันว่าช่วงนี้ก็คนก็ไม่ว่าช่วงนี้หรือว่าช่วงไหนก็คนก็จะลดถล่มดันอยู่เรื่อยๆแน่นอนนะแล้วก็ผมก็เล่นอยู่สองตัวเองนะตอนนี้เนี่ยไม่อยากเปิดหลายจอมัน lag เดี๋ยวผมให้ดูอีกจอหนึ่งของผมนะเดี๋ยวนะ ปึ๊บปั๊บปั๊บอ่ะเดี๋ยวเลื่อนมาประมาณนี้เนาะอ่ะ ก็ตัวนี้ก็เป็นตัว ไว้ฟาร์มแบบนั้นก็เล่น Force Archer แล้วก็อีก trick นึงนะสำหรับสายฟรีก็ตอนที่เราฟาร์มในพวกดันที่มันแจกฟรีมาในช่วงแรกก็พยายามเก็บเก็บชุดนะเก็บชุด bomb ตังนะหรือว่าเก็บชุดที่มันเพิ่มเปอร์เซ็นต์การ drop ตังมาฮะนั่นคือพวกชุด เอ แอล แซด เนาะตระกูล เอ แอล แซด เนี่ย อย่างนี้ฮะเพิ่มมาเขียวอ่อนเนี่ยไม่มีสล็อตก็เพิ่มการ drop ตังมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผมมีเสื้อไม่มีแบบเอ้ยเสื้อมีเสื้อได้ถ้าเป็นม่วงก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะอันนี้ผม สิบห้า อันนี้ก็ได้ สิบห้า อันนี้ผมหาเองนะมัน drop เองก็ใส่ตามมีตามเกิดฮะช่วงนี้ก็ M ตัวรองไอ M อย่าเพิ่งเอาไปใช้นะก็พยายามหาให้ให้ครบ ห้า ห้าจุดห้า M ฮะ ฟาร์มแบบไหนก็ได้ฮะแล้วก็มาซื้อตัวนี้นะมาซื้อตัวนี้นี่ผมฟาร์มไว้ตอนแรกผมเหลืออยู่ประมาณแสนกว่านะถ้าฟาร์มไว้ก็หลายชั่วโมงอยู่ก็ได้มาแล้ว M หนึ่งเห็นไหมก็มาซื้อตัวนี้ห้า ห้าจุดห้า เนาะแล้วก็เอาไปไปที่ฝากขายครับเพื่อเอาไปขายนั่นเองอะตอนนี้คนก็เริ่มรู้แล้วว่าไอ้ Potion of Luck เนี่ยมันจะลงเรื่อยๆนะมันจะลงเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ตอนนี้มันแค่ช่วงเปิดเกมราคามันราคามันก็เลยยังสูงอยู่นะตอนนี้ผมขายได้ประมาณ แปดพันห้าร้อย เนาะนี่ผมยังไม่ได้รับนะตัวนี้ก็เอาไปลงบัตรฟรีก็ได้มาก็เกือบเท่าๆตัวหลักของผมนะได้มา สองหมื่น กว่า gem ขายเพชรขายอะไรไปตอนนี้ราคาน้ำยาตังหรือว่า Potion of Luck เนี่ยก็น่าจะราคาลงเรื่อยๆนะลงเอ้าของผมโถ เก้าพัน ของผมขาย แปดพันห้าร้อย ทำไมถูกจังวะก็ควรใช้ M อยู่เรื่อยๆเนาะเดี๋ยวผมก็จะรับนะ ไม่มีพรีเมียมนะโดนหักภาษีไปเนี่ยค่าธรรมเนียมโดนไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ บอกเลยไม่มีพรีเมียมโดนจุกๆฮะกดรับไปครับฟาบแล้วผมก็จะเอา gem จากตัวนี้เนี่ยไปให้ตัวหลักนะก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมปิดอันนี้ไปก่อนนะอ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีโอนตังโอน gem วิธีโอน gem แล้วก็ตัวหลักผมเนี่ยผมก็ตั้งไว้เรียบร้อยนะตั้งไว้ก่อนหน้านั้นประมาณสักเกือบชั่วโมงแล้วแหละก็วิธีตั้งก็ง่ายๆฮะเหมือนเดิมนะเอาของที่มัน มี stack อะอย่างนี้ผมก็เอา ไอ้ mana สิบหกแล้วก็ตั้งให้มันแบบว่ามีเลขท้ายแบบแปลกๆด้วยอ่าเดี๋ยวผมก็จะให้ตัวให้ตัวเด็กผมดึงไปเนาะจะเปิด ปึ๊บอ่าเดี๋ยวผมให้เห็นทั้งสองจอเลยเดี๋ยวเห็นตังอ่ะตรงนี้เนาะอ่ะโอเคก็ผมตั้งไว้เป็นยา mana เนาะซื้อก็ไปหาพวกยา mana ยา mana น่าจะอยู่ตรงนี้เนาะ potion แล้วก็ normal potion ไปที่ยา mana level สาม เอ็ม พี แล้วก็ใส่ level สามเข้าไปฮะปั๊บนี่ฮะมีอันเดียวด้วยฮะสิบหกชิ้นมีอันเดียวแล้วก็แล้วก็กดไปฮะ ปั๊บเอายัง ปึ๊บเรียบร้อยฮะ อ่าเห็นไหมตัวนี้ก็เสร็จสิ้นไปละเสร็จสิ้นไปแล้วฮะเดี๋ยวผมปิดจอเล็กไปเนาะปึ๊บอ่ะโอเคได้มาแล้วฮะ ค่าพรีเมียมผมแล้วก็กดรับโดนหักค่าธรรมเนียมไป หกพัน gem ฮะก็กดรับไปฮะฟาบอ้าวพอดีฮะ ห้าหมื่นสองพัน หวานๆวันนี้ใช้เวลาประมาณ สองสาม วันนะตอนนี้ก็เข้าไปวันที่สามเดี๋ยวชุดแจกก็จะหมดละ ตอนนี้ผมก็กดเอาพรีเมียมก่อนเอ่อไหนวะเออนี่ถ้าใครมีตังก็ซื้อได้นะตอนนี้โปรโมชั่นหน้าเว็บเขาอยู่ที่สามเก้าเก้าเนาะได้ทั้งสองเมียมเลยนะแต่ผมก็ตามเป็นคอนเทนต์นะอย่าไปซีเรียสนะอย่าไปซีเรียสอะไรก็กดซื้อไปฮะปื๊บเขาให้เรียบร้อยมาแล้วฮะพรีเมียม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 ฮะมันมันขึ้นมาเลยหรือเปล่าวะวิธีเช็ค ดูง่ายๆว่าพรีเมียมเรามีหรือยังเอ่อนี่ไง premium service ใช้ได้ละก็วิธีเช็คง่ายๆลองกด quest ไปฮะเออผมไป quest อะไรดีวะ ปึ๊บเอ้ย หลอดมันไล่เร็วดีจริงๆแล้วก็มันจะได้ สล็อตมาอุ้ยไม่ใช่สิบห้าฮะสามสิบฮะก็ขายกันแบบจุกๆไปเลยสามสิบสล็อตนะ โอ้ขายกันแบบจุกๆไปเลยฮะมีอะไรขายอะไรก็ขายไปฮะคราวนี้เนี่ยขยงขยะขายไปให้หมดนะแต่ว่าไอ้พวกนี้เก็บไว้ อี พี แรกก็ได้ตรงตามเป้าหมายแล้วซึ่ง เดี๋ยวก็มีคำถามมาว่าเอ้ยพี่จะทำชุดจะใส่ชุดอะไรเนี่ยเดี๋ยวชุดมันก็จะหมดแล้วเนี่ยวันนี้วันที่ผมอัดคลิปนี่ก็วันที่สามเนาะมันหมดวันที่ห้าก็อีกสองวันใส่ขยะฮะใส่ขยะใส่ขยะฟาร์ม map ปล่อย bot map ไปก่อนนะแล้วก็ให้มัน drop ดันแล้วก็ค่อยไปลงดันเล็กๆเอาค่อยๆขยับขยายนะค่อยๆขยับขยายอย่างแรกก็ต้องมีพรีเมียมก่อนนะครับเพื่อให้เราได้ซื้อขายกันคล่องนะก็อย่างที่ผมบอกผมก็มี roadmap ของผมนะว่าอันดับแรกในสิ่งที่ต้องเข้าใจสายฟรีเนี่ยของจะไม่โหดนะเราจะทำของได้ไม่สุดเหมือนกับสายเติมเพราะว่ามัน มีงบค่อนข้างจำกัดนะเราต้องการเอางบมาหมุนทำนั่นทำนี่เราจะไม่ได้โหดเหมือนเขานะผมก็จะมีทางของผมที่ชัดเจนนะคือผมจะให้มันตันอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าแล้วก็จะไม่ให้มัน level up ละแล้วก็อีกอย่างตัว blader เนี่ยก็จะฟาร์มแค่ map เล็กๆฮะใช้ชุดขยะนี่แหละไม่ใช่ชุด craft ชุดอะไรไม่ทำชุดอะไรทั้งนั้นใช้ชุดขยะฟาร์มไปเรื่อยๆฮะต่อให้มันจบดันไม่เร็วแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเนาะไม่ได้ซีเรียสอะไรเดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไปฮะ อี พี นี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าสงสัยอะไรก็ลองคอมเมนต์สอบถามได้ฮะเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ